Mage นะครับ Wizard นะ Archer นะครับ แล้วก็สายแท้งของเรานี่เองนะ โอเค เราจะเลือกอะไรก็ได้ครับ ตามขีดที่เราต้องการถนัดนะ อันนี้ก็จะมีความสามารถในการเล่นแต่ละโหมด
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม ninokuni Cross World ครับ ในราคาแพ็กราคาโปรครับ จะเป็นช่องสีแดงครับผม แต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับ ดีกว่าที่เราจะไปเติมเอง ถูกปลอดภัยสะดวกครับ ติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับ มีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนกับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูเกม NFT ใหม่ล่าสุด และก็เป็นค่ายน้องใหม่นะครับที่ทำเกม Play to Earn ออกมาในท้องตลาดครับผมมีเรื่องราวหรืออีเวนต์อะไรนะครับ วันนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งตัวเกมนะครับมีชื่อว่า DRAGONRAJAORIGIN บน chain ZEMIT ครับผม ซึ่ง chain ZEMIT ครับเป็น chain ที่กำลังเปิดตัวและใหม่ล่าสุดและณปัจจุบันครับมีอีเวนต์นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ไปลงทะเบียนสำหรับ AirDrop ครับในวันที่จะเปิด chain ใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งระยะเวลาอีเวนต์ครับตอนนี้อยู่ที่เดือน เจ็ด วันที่ สิบสี่ ครับถึงเดือน เจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่เว็บนี้ออกมานะครับ ซึ่งช้ามากๆนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราก็มีอีเวนต์สำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกมอยู่นะครับ ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็อีเวนต์ตัวที่สองนะครับ ซึ่งระยะเวลาก็คือวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหาถึงวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหานั่นเองครับ มันคืออีเวนต์ AirDrop สำหรับ chain Semiter Market ครับผมที่จะออกและก็เปิดตัว chain ใหม่ ซึ่ง chain นั้นจะเป็นรูปร่างแบบไหนตอนนี้เรายังไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าจะมีโทเค็นแรกของ chain ก็คือ ดี อาร์ เอ Token ครับ ซึ่งเป็นโทเค็นของเกมนี้แหละครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเก่าที่นำมาเล่าใหม่ครับ ซึ่งเป็นเกมของเกาหลีนั่นเองนะ เอาละทีนี้เราดูเรื่องของรายละเอียดกันแล้วกันครับว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง และผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูตัวเกมด้วย ซึ่งผมก็โหลดมาแล้วนะ ตัวเกมว่าเกมนั้นผมได้โหลดมาแล้วนะครับ และเกมก็เป็นเวอร์ชั่นที่จะทำนำมาทำเป็น Play to Earn นั่นเอง และจะมีการเล่นให้ดูด้วยนะครับว่าตัวระบบเกมมีอะไรบ้างที่น่าสนใจอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นเกมเก่านำมาเล่าใหม่นั่นเองครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ เรามาดูตัวลงทะเบียนล่วงหน้าครับ ตัวลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างครับ ก็จะมีการ์ด การ์ดก็จะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าความสำคัญของเกมนี้ครับ มันคือการ์ดเจ้าตัวพวกนี้แหละครับผม ซึ่งการ์ดพวกนี้มีอะไรบ้าง การ์ดอันแรกเนี่ยก็คือเป็นตัวเปลี่ยนรูปร่างนะครับ เป็นตัวเปลี่ยนรูปร่างให้กับตัวละครของเรานั่นเองครับ ยิ่งเราเปลี่ยนรูปร่างได้ตัวที่มัน rare ๆนะครับ อย่างเช่นการ์ดตัวนี้นะ ถ้าเราลงลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ย เราจะได้ high grade นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่ระดับสูง อ่า การ์ดระดับสูงเนี่ย มันจะให้อะไรก็คือเป็นรูปร่างให้เราเปลี่ยนร่างนั่นเองครับ อ่า จะมีพวกสัตว์ monster อะไรต่างๆ นานา หรือรูปร่างอะไรต่างๆ นานาที่มันจะเป็นอ่า rare ขึ้นไปอีกนะครับผม ถ้าเราไปหารูปร่างในเกมเนี่ย หรือไปสุ่มในเกมเนี่ย มันก็จะเป็นแบบ common นะครับผม แต่ว่าถ้าเรามีงบประมาณนะครับ หรือ เราสามารถเติม diamond ใน R ได้ แต่ในเกมมันก็จะมีตั๋วฟรีให้เราเปิดด้วยนะครับ ตั๋วฟรีก็จะใช้โก โกเนี่ยก็จะหาในเกมนะครับ มาเปิดเอาพวกตั๋วพวกนี้นะครับ เพื่อไปเปิดหารูปร่างที่มัน rare ขึ้น ซึ่งรูปร่างพวกนี้มันให้อะไรครับ มันก็จะให้ค่า stat ต่างๆนะครับ ให้กับเราด้วยทำให้ตัวละครของเราได้เก่งมากขึ้นครับผม และอย่างที่สองครับ high card ตัวนี้ก็คืออะไรก็คือสัตว์เลี้ยงครับ เกมนี้ก็คือจะมีระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะ ก็คือถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงที่มัน rare ขึ้นมันจะช่วยให้เรา พี วี อี นะครับ หรือฟาร์มในนอก map เนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ และตัวนี้ครับเป็นตัวลงทะเบียนแบบจารึก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไร แต่ที่เราเดาก็คือว่าตัวนี้น่าจะเอาไว้ลงทะเบียนในสมุดนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่า status ให้กับเรานี่น่าจะเป็นตั๋วที่เอาไว้ซื้อพวกอุปกรณ์ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ก็มันก็มีความสำคัญนะครับในเกมอ่ะโอเค เริ่มแรกเราใส่อีเมลกันเข้าไปก่อนแล้วกันครับผม และกิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สองเนี่ยเรายังไม่สามารถลงทะเบียนได้ เพราะว่าเราต้องรอวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งสิงหา รอจนกว่าจะมีกระเป๋า wallet ของ Cemeter นะครับ ซึ่งตอนนี้ Cemeter ยังไม่เปิดให้บริการนะสำหรับ chain นะครับ ถ้าวันที่หนึ่งแล้วนะครับ chain เปิดให้บริการเนี่ยเราค่อยไปสมัครและเราจะได้ ไอ ดี ตัวนี้มาแล้วก็ address นะครับของกระเป๋า Cemeter นะครับมาแล้วก็มากดลงทะเบียน อันนี้ก็จะเป็น AirDrop นะครับเพื่อลุ้นรับเหรียญ ดี อาร์ เอ Token นั่นเองนะ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับหน้าเว็บ หน้าเว็บก็จะเป็นเรื่องเล่าต่างๆนะครับอ่าอันนี้ผมเอาที่สำคัญสำคัญมาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ก็จะมีการเปิดประกาศขายเป็นตัว NFT ให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัว NFT เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน ก็น่าจะเป็นอันนี้ก็คือชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียงเนี่ยก็เอาไว้เปิดเพื่อเพิ่มค่า stat ให้กับตัวเรา เราจะได้เก่งขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองครับ และอย่างที่สองนะครับก็คือของประดับนั่นเองนะก็คือกำไลข้อเท้านะครับ ประดับเนี่ยก็ถ้าใส่ไปนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสีทองนะ เพราะว่าออร่ามันสีทองนะครับ น่าจะเป็นของ rare ไปเลยแหละนะ ถ้าจะเป็นของ NFT นะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าคิตันเพื่อที่จะใส่เข้าไปแล้วเพิ่ม อี พี นะครับในการล่านั่นเองเนาะอ่าอันนี้ก็คืออัญมณีนะครับ อัญมณีก็จะเพิ่มในส่วนของ Damage พี วี พี นั่นเองครับ และก็ Damage พี วี อี ถ้าใครดูคลิปนี้ทันนะครับ เราก็ไปลง AirDrop ไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับ AirDrop เนาะในหน้าของ Facebook Page นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวนะครับ whitelist และ AirDrop Event นะครับ เพื่อที่จะเปิดตัวแอปพลิเคชัน หรือ wallet นั่นเองกระเป๋า wallet ของ Zemiter นะครับนี่นะ อ่า ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับพอเราคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้านี้นะครับผมต้องขอโทษเพื่อนจริงๆครับที่เอามาช้าเพราะว่าผมเพิ่งได้ศึกษาข้อมูลเกมนี้ในวันนี้นะครับอืมก็ไม่เป็นไรนะยังมีเวลานะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครดูคลิปวันนี้ก็เอาไปลงไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมากครับก็เข้าร่วม Discord ก็เอาชื่อ Discord อะไรของเรามาใส่ก็เป็นพื้นฐานในการลง AirDrop ต่างๆแต่ว่าที่สำคัญก็คือในการป้อน อ่า address นะครับของสำหรับแอป ไคคาร์ดนะครับไคคาร์ดเนี่ยผมเคย ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าสมัครยังไงเนาะก็ไม่ยากนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพราะว่ามันต้องลงในคอมเท่านั้นนะครับลงในคอมเท่านั้นนะเพราะว่าไคคาร์ดมันถึงจะรองรับใน Google Chrome นะครับนี่นะมันจะมีลิงก์ตรงนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆนำมาก็กด install ตรงนี้นะครับพอ install ไปแล้วเรียบร้อยครับมันจะขึ้นเป็น pudding ตรงนี้ครับผมสำหรับไคคาร์ดเราก็ลงทะเบียนสมัครให้เรียบร้อยครับก็เป็นเรื่องปกติในการสมัครนะครับไม่ยุ่งยากอะไรพอเราสมัครเสร็จปุ๊บเราจะได้ ยู เอส ดี ตรงนี้ครับให้เรา copy ยู เอส ดี ตรงนี้เนาะมาใส่ใน AirDrop นะครับมันจะมีช่องตรงนี้นะครับให้เรากดวางตรงนี้ครับนี่คือกระเป๋าไคคาร์ดของเราเนาะโอเคพอเราใส่เข้าไปนะครับเขาก็จะประมวลผลเห็นไหมเขาก็จะขีดผูกนะครับเราก็ลงทุกอย่างให้เรียบร้อยนะซิ่งไวๆนะ <laughs> เอาแบบนี้ก็ได้นะครับเข้ามาเลือกเราก็เลือกอาชีพนะครับเลือกอาชีพเนี่ยก็จะมีสามอาชีพให้เราเลือกนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะมีอ่า mage นะครับ wizard นะ archer นะครับแล้วก็สายแท้งของเรานี่เองนะโอเคเราจะเลือกอะไรก็ได้ครับตามขีดที่เราต้องการถนัดนะอันนี้ก็จะมีความสามารถในการเล่นแต่ละโหมดนะครับอ่าผมขอเลือกเป็น archer แล้วกันนะ archer แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ตั้งชื่อไปเข้ามาอยู่เริ่มแรกของหน้าเกมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นเกม mmorpg ทั่วไปนะครับที่ให้เราเล่นนะเออถ้าดูสาย archer นะครับก็ มีธนูให้กับเราด้วยแล้วก็ลูกธนูนะแสดงว่าต้องมีการให้เราซื้อธนู นะครับไม่ได้แบบว่ามีติดตัวให้เราตลอดนะถ้าใครจะเล่น archer นะครับอันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ skill อ่าก็จะมี skill ให้เราด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาใส่นะครับเดี๋ยวเราทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนี่นี่ก็จะเป็นหน้า skill นะครับเราก็มี skill ใช้แล้วนะเราก็กดคลิกแล้วก็นำมาวางในช่องนะครับก็เป็นเกมเก็บเวลนะครับ MMO ทั่วไปนะก็จะมีแบบกดระบบ auto ด้วยนะครับนี่นะระบบ auto ก็มีให้เรากดนะครับเราก็จะยิงเราจะเห็นหน้านี้นะครับหน้านี้นะขึ้นมาคือหน้าอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดกันแล้วกัน โอเค อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้า interface ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวปล่อยให้ทำ quest กันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวละครเนาะหน้าเกมก็จะมีประมาณนี้แหละนะเออก็เป็น MMO ทั่วไปนะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนว่าทำไมเอ๊ะบางคนบอกเอ้ยภาพทำไมกากจังนะครับก็เป็นเกมเก่านะครับที่นำมาเล่าใหม่ให้เป็น Play to Earn นั่นเองนะถ้าเรารู้ข้อมูลก่อนนะครับมาฝึกเล่นในตัวเกมของเซิร์ฟเกาหลีก่อนเนี่ยเราก็จะมีความได้เปรียบนะครับของเพื่อนๆนะมีความได้เปรียบเพราะว่าเรารู้ระบบก่อนเราก็จะไปไวนะครับสำหรับการเปิดวันแรกเปิดวันไหนนะครับผม confirm ได้เลยว่าเปิดเดือนหน้าแน่นอนครับผมเพราะว่า roadmap เนี่ยชัดเจนมากนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าเอ roadmap จะอยู่ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเกมกันก่อนแล้วกันเริ่มแรกเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับที่น่าสนใจ ผมจะพูดทั้งหมดเลยนะครับของหน้า interface นะเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับอ่าอาจจะบางคนอาจจะให้ความสนใจก็ได้นะครับพอดูแบบระบบเกมคร่าวๆไปแล้วนะครับทีนี้เรามาพูดในส่วนของหน้า interface กันนะครับอ่ะเริ่มแรกให้เรากดตรงนี้ครับนี่นี่มันจะอยู่ขีดตรงข้างๆเลือดนะครับตรงปุ่มนี้นะพอเรากดเข้ามาครับมันจะมีพวก status ของต่างๆที่ติดแบบว่าเป็นอุปกรณ์ติดตัวของเรานะครับจะมีพวกนี้แหละครับอาวุธชุดต่างๆนะครับนี่ถ้าเป็น archer ก็จะมีธนูแล้วก็ลูกธนูด้วยนะ อ่าแล้วก็ประดับต่างๆนะครับประดับที่จะติดตัวนะพวกนี้แหละผมคิดว่ามันน่าจะมันนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมีการตีบวกด้วยนะครับอย่างเช่นผมจะตีบวกธนูนะผมก็กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นะ เนี่ยกดตรงนี้เลยก็ได้แต่ว่ามันจะมีคัมภีร์นะครับเราต้องทำ quest ไปเรื่อยเพื่อเก็บคัมภีร์เพื่อที่จะเอามาตีบวกนะครับเราจะเห็นตรงนี้เนาะ โอเคนะครับผม อ่ะและทีนี้เรามาดูหน้าต่างนี้ครับหน้าต่างนี้ให้ความสนใจมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นการอัพ status ให้แต่ละสายนะครับอ่าถ้าใครเล่นแบบว่าสายนักดาบก็มาลง strength นะครับ strength ก็จะได้อะไรบ้างเรามาดูตรงนี้ครับช่องที่สองนะครับช่องที่สองเนี่ย strength เนี่ยคือค่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นนักดาบนะครับนักดาบเนี่ยก็จะมาลงค่า strength นะครับค่า strength เนี่ยก็จะมีค่าความเสียหายระยะประชิดนั่นเองนะครับผมแล้วก็โจมตีระยะใกล้ค่าความเสียหายการโจมตีนะครับก็จะมีอัตรา critical ระยะใกล้ด้วยนะครับนี่นะก็จะเป็นค่า stat แต่ว่าถ้าเราทำการเพิ่มค่า stat ของ strength เข้าไปนะครับเราก็จะได้ค่าพวกนี้เพิ่มขึ้นเห็นไหมการโจมอ่าอันนี้ก็คือค่าความเสียหายนะครับการโจมตีระยะใกล้เดี๋ยวเพิ่มขึ้นสิบสามอะไรแบบนี้แต่ถ้าผมเล่น Archer นะครับ Archer เนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปทางในด้านของสาย Dex ซะมากกว่านะครับอ่ากดสาย Dex อย่างนี้ครับผมนี่นะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับสาย Dex มีอะไรบ้างนะครับสาย Dex ก็จะเป็นค่าความเสียหายทางไกลนะครับตีทางไกลอ่าแล้วก็อัตรา critical ระยะไกลนะครับก็จะประมาณนี้นะถ้าเป็นแบบว่าสาย Dex นะครับในโหมดนี้นะครับอ่าโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดของ เรามาดูทางด้านขวามือนะครับขวามือมีอะไรบ้างขวามือนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับนี่นะ อ่าร้านค้าไว้ให้เราทำการซื้อขายของต่างๆเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าไอตัวที่แจกตอนลงทะเบียนนะครับมีความสำคัญยังไงก็คือเจ้าตัวพวกนี้แหละครับเนี่ยของเราจะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาแจกเนาะ นี่ก็แบบแบบนี้เลยนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ แปดพัน เอ็ม นะครับ เอ็ม นี่น่าจะเป็นราคาแพ็คเติมนะครับเดี๋ยวเรากดตรงนี้ก็ได้นะ อ่ะมันไม่สามารถกดได้นะครับแต่ว่าราคา M ตรงนี้เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะเป็นของที่ดีที่สุดแหละนะครับสำหรับร้านค้าในแพ็คนี้นะนี่ที่เขาแจก พอเราเห็นแบบนี้แล้วนะครับของที่แจกในการลงทะเบียนเนี่ยเราก็อยากจะลงทะเบียนนะครับมันไม่ใช่ทำอะไรเราเราเรามาดูตรงนี้ครับผม หน้านี้นะครับนี่มันจะมีตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการแปลงร่างนะครับอันนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเนาะโอเคเรากดเข้าไปตรงแปลงร่างก่อนแล้วกันแปลงร่างเนี่ยมันจะมีแบบประมาณว่าให้เราเลือกรูปลักษณ์นะครับ อ่าเราจะเห็นรูปลักษณ์ตรงนี้นะ ถ้าเราแบบว่าสุ่มได้ของดีๆเนี่ยเออถ้าเป็นแบบ legend หน่อยนะครับสีทองทองเนี่ยโอ้โห เราจะได้ของดีมากเนี่ยมันจะมีของสีม่วงนะครับแต่ว่าของเรามันจะเป็นแบบสีแดงใช่ป่ะอ่ามันจะเป็นสีแดงนะครับเราน่าจะสุ่มได้รูปร่างแบบนี้แหละนะถ้าแบบว่าวันแรกนะครับเราได้ตั๋วตัวนี้มาเราเปิดเราก็จะได้รูปร่างแบบนี้เรามาดูตรงรูปร่างนะครับรูปร่างเนี่ยคือมันจะให้ความสำคัญหรือดีมากๆนะครับสำหรับเราเนาะเพราะว่าเราดูทางด้านขวานะครับเราจะเห็นค่า stat ต่างๆนะครับนี่นะ สมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างสักอันนะครับสมมุติว่าเราสุ่มได้ตัวนี้นะครับสีแดงตรงนี้ อ่าเราจะได้รับค่า status พิเศษครับต่างๆครับนี่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งนะครับ เพิ่มค่าความเร็วในการโจมตีนะครับ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือมันโกงมากนะครับถ้าเราได้แบบรูปร่างแบบนี้คือความสำคัญเกมนี้มันมีอยู่สองอย่างก็คือสัตว์เลี้ยงกับตัวนี้เลยครับผมนอกจากนั้นก็คือการตีบวกอาวุธที่จะทำให้ตัวเราเก่งจริงนะครับอันนี้ก็คือเพิ่มอัตราความเร็วนะครับในการเคลื่อนที่เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ค่าความเสียหายเวทมนต์นะครับถ้าเราได้อันนี้ก็คือเอาไปใช้ในวิสาสนะครับเราจะเก่งมากขึ้นนะการโจมตีเวทมนต์กู้คืน อี พี นะครับไอ้กู้คืน เอ็ม พี ก็คือมานานั่นเองนะโอ้โหโคตรโหด การป้องกันเวทมนต์นะครับ พี วี พี ค่าความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นอีกสิบอ่าอันนี้แหละครับก็คือความสำคัญที่ว่าทำไมเราต้องลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนเราจะได้ตัวนี้ครับในวันแรกและเราก็จะฟาร์มไวนะครับฟาร์มไวเวลไวเราก็จะไปหาดันเหรียญนะครับเพื่อที่จะ earn ในวันแรกนั่นเองนะไม่รู้ว่าวันแรกจะได้หรือเปล่า <laughs> ก็ต้องลองดูกันนะครับผมอันนี้มันคือการ์ดที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับหรือเปลี่ยนร่างนั่นเองนะเพื่อที่จะเพิ่มค่า stat ต่างๆครับเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาแจกนะก็คือเจ้าตัวรูปสัตว์นั่นเองครับนี่ถ้ารูปสัตว์เราจะเป็นสีแดงนะครับเห็นไหมรูปสัตว์เนี่ยมีค่า stat อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพยายามยกตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูนะรูปลักษณ์สัตว์เลี้ยงตัวนี้ละกันนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็จะมีเพิ่มน้ำหนักอัตรานะครับที่ได้รับน่าจะเป็นเพิ่มกระเป๋าหรือเปล่านะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วก็คะแนนประสบการณ์ก็คือการเพิ่ม อ่าอะไรเนี่ย อี พี หรือเปล่านะครับเพิ่ม อี พี ขึ้น สองพัน น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคือมันจะแปลยากๆหน่อยเพราะว่าเป็นภาษาเกาหลีนะครับอันนี้ฟื้นฟูมานานะครับพอรู้เรื่องอยู่นะแล้วก็การป้องกันเวทมนต์นะครับ เอ็ม อาร์ ตรงนี้ พี วี พี นะครับเพิ่มขึ้นสิบอะไรแบบนี้แหละครับผมคือมันจะเป็นค่า stat ต่างๆเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปครับมีอะไรบ้างอันนี้หน้า skill เนาะอันนี้ผมได้พูดไปแล้วนะครับเพราะว่า เวลาเราฟาร์มไปแต่ละเวลเนี่ยเราจะได้สมุด skill มานะครับแล้วเราก็จะเปิด skill แล้วเราก็จะเลือก skill มาลงช่องนี้นะครับนี่ข้างล่างนะ ซึ่ง slot skill เนี่ยเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปครับ อันนี้ก็คือ quest นะครับ หน้า quest นะ เวลาเราทำอีเวนต์อะไรเราก็มารับอีเวนต์ได้นะ เนี่ย มารับรางวัล quest นะครับ เราไล่ไปเลยนะ อ่า quest แต่ละเวลนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงนี้นะครับ ก็คือระบบ craft นะครับ craft ของนั่นเอง ว่าเราอยากได้ของอะไรนี่ตั๋วสุ่มรูปร่างนะครับ มีการ craft ด้วยนะ โอ้โห แต้มอะไรไม่รู้นะครับ อ่าค่อยว่ากันในเกมนะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธนะครับ โอ้โห ดาบทอง อ่ะ เราไม่พูดกันแล้วกัน เราพูดแบบว่าคร่าวๆแบบประมาณว่าวันแรกเรามาเนี่ย เราจะ craft อะไรให้ได้ก่อน ก็คือนี่นะ เป็นพวกอาวุธเขียวอาวุธฟ้านะครับ อ่า ที่จะทำให้เราแบบฟาร์มง่ายๆไวๆนะครับ ก็จะเสียทองอยู่ประมาณหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนเนาะหนึ่งแสนคิดว่าน่าจะหาไม่ไม่ยากนะครับ อ่า น่าจะหาง่ายอยู่นะหนึ่งแสนนะครับ แต่ว่าของพวกนี้นะครับต้องเก็บ น่าจะไปหาเก็บในดันซะมากกว่านะครับสำหรับของคายสวอปนะครับผม ถามว่า chain อะไรก็คือ chain คายนี่แหละ พูดง่ายๆนะครับ chain คายก็ได้นะ แต่ชื่อของ chain หลักนะครับ ก็คล้ายๆ Wemix นั่นแหละ ใช้ chain คายเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ในเดือนต่อมานะครับ ก็คือเดือนสิงหาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วครับ เดือนสิงหาเราจะเห็นนะครับว่า Zemit เนี่ยเริ่ม on แล้วครับ เริ่ม on ใน chain คาย แล้วก็ Polygon Network ครับ นี่มีสอง chain นะครับ โคตรเท่เลย Market Open นะครับ เริ่มเปิดการขายของในตลาดของ Market Place เนี่ยตอนเดือนสิงหานะครับ อ่า มีคร่าวๆเลยนะ แล้วก็ DRAGONRAJAORIGIN on Zemit ครับ NFT Presale นี่ whitelist นะครับ ที่ สี่ อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เขาก็จะเริ่มขายในเดือนหน้านะครับ ก็จะมีขาย สาม ครั้งเลยนะครับ ครั้งที่สามเนี่ยขายอ่าขายแบบสาธารณะเลยครับ ทุกคนสามารถซื้อได้ก็คือครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนี่คือ whitelist นะครับ ก็คือคนที่ได้ whitelist ไปในการที่ลง AirDrop นั่นเองนะนี่ก็จะมีในใน AirDrop เนี่ยเขาบอกไว้อยู่แล้วนะครับว่าอ่าคนเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพัน หรือเปล่าเนี่ย ผู้อ้างอิง หนึ่งพัน อันดับแรกนะครับจะได้รับ whitelist หรือเปล่าเนี่ยบัญชีขาวในการแข่งขันนะครับนะน่าจะ หนึ่งพัน คนแรกนะครับ ที่จะมีสิทธิ์สามารถซื้อ NFT ในครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองได้นะครับ ถ้าเราแบบเป็นคนปกติที่ไม่ได้รับ AirDrop นะครับ ก็นั่นแหละไปซื้อครั้งที่สามก็ได้นะครับสำหรับตัว NFT NFT ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตนะครับ ผมจะอัปเดตเกมนี้เรื่อยๆแล้วกันนะ Rushing นะครับผมก็คือเปิดตัวแล้วอ่าพอขาย Pre-sale ครั้งที่สามเนี่ยก็คือเปิดตัว ฉะนั้นนะครับเราเดากันง่ายๆว่าเดือนสิงหาก็คือเปิดตัวเกมเป็นทางการ คิดว่าน่าจะปลายเดือนปลายเดือนครับ ครั้งที่หนึ่งในการขาย Presale Whitelist เนี่ยคิดว่าน่าจะต้นเดือนแหละ แล้วก็ครั้งที่สองคือกลางเดือน ครั้งที่สามก็คืออยู่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบ สิงหาครับ แล้วพอขายครั้งที่สามเสร็จปุ๊บก็เปิดเลยนะครับ เกมเปิดเลยนะ โอเคนะครับผม ในเดือนกันยาอ่า ก็จะมีเกม NFT Presale ก็จะมีเป็นเกมที่สองนะ เออ เป็นเกมที่สองของ chain นะครับ ก็จะออกในเดือนกันยานะ ก็จะออกการขาย Presale นะครับ นี่นะ ตัวที่สองเลยนะครับ อ่า เกม Onboarding ก็จะมีเกมใหม่ๆในในบอร์ดนะครับของทีมงานของเกมนี้นะ ก็ในที่เขาบอกว่าเป้าหมายนะครับ ก็คือมีจะทำให้ได้ สี่ เกมนะครับ ที่จะใช้ใน สองพันยี่สิบสอง นะสำหรับ chain นี้นะครับเซมิเตอร์นะ โอเค ก็เป็นค่ายน้องใหม่ของเกาหลีนะครับที่ผลิตเกมออกมา ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ถ้าได้การตอบรับดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอัปเดตข่าวสารสำหรับเกมและก็ chain นี้เป็น chain น้องใหม่เรื่อยๆครับผม โอเคสำหรับเดือนหน้าเดี๋ยวเราเจอกันในการเปิดอย่างเป็นทางการแน่นอนครับสำหรับ DRAGONRAJAORIGIN on ZEMIT ครับผม